โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนะครับคิววันนี้เป็นของหนุ่มหล่อ จากประเทศลำปางนะ แต่ว่าอะไรมีความจำเป็นต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ลำปางถูกไหมถูกไหมแต่เป็นหนุ่มหล่อจากประเทศอะไร ประเทศกรุงเทพป่ะ ประเทศกรุงเทพนะ แต่ว่านะครับ CB 500X คันนี้เนี่ยจำเป็นจริงๆครับจะต้องเดินทางไกลอยู่สม่ำเสมอเลยนะครับ กรุงเทพลำปางมันก็แค่ปากซอย นี่คันนี้เลย อันนี้ออกกี่เดือนแล้วนะ คันนี้ ฮะ ครึ่งปีไม่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 7,000 แล้วนี่นะครับ ซื้อมาใช้งานคุ้มจริงๆCB 500X นะครับ ถือเป็นรถคลาส 500cc ที่ เป็นเขาเรียกอะไรที่สินค้าเป็นรถที่ขายดิบขายดีของ Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับสายสปอร์ตสาย adventure นะหรือสาย touring นี่ หน้าตาเขายิ่งโดยเฉพาะปี2โฉมปัจจุบันโฉมปัจจุบันในหน้าตาเขาจะโฉบเฉี่ยว มันจะล้อไปกับรุ่นพี่เขาเลยทีเดียว นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว NC 750X หรือเจ้า NT 100หรือ Africa Twin เราดูรอบๆกันก่อน ว่าเขาบึกบึนขนาดไหนแล้วก็ หน้าตาดีขึ้นอีกหลายเบอร์เลย เมื่อจัดใส่ของแต่งเข้าไปแล้ว นี่ครับ ปึ๊บ โอเคสนนไม่ใช่สนนราคาอย่าเพิ่งยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้สรุปเลยอ้าวสำหรับคันนี้ใส่อะไรเข้าไปบ้าง เรามาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับผมอ่ะกล้องกล้อง นะครับ สิ่งแรกเลยที่ถือว่าเป็น ชุด Crash Bar นะชุด Crash Bar เป็น ต้องใช้คำว่าอะไรเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็แล้วกัน แต่ว่าในสารระบบของ SRC เขาเนี่ยเขาใช้เป็นเวอร์ชัน2 ของ CB 500X ปีตั้งแต่ 19 จนถึงโฉมปัจจุบันสามารถที่จะใส่ Crash Bar ตัวนี้ได้นะครับ ตัว Crash Bar SRC ตัวเนี้ย นะครับเขาจะมาตอนนี้แยกชิ้นแล้วนะครับ แยกชิ้นแล้วก็แต่ยังไม่มีขายแยกนะครับ แยกชิ้นให้ก่อน หมายความว่ามีชิ้นบนเข้า shape แล้วก็ชิ้นล่างกันขาดแข้งเครื่องกันได้ดีกว่าเดิมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือเรื่องของ shape ที่มันเข้ารูปมากขึ้น ดูปราดเปรียวนะครับ ดูล้อไปกับชุดสีมากขึ้นนะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยของเวอร์ชัน1นะเวอร์ชัน1ก็จะดู grand ดูใหญ่ ตัวนี้จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาประมาณนี้จะดู grand ดูใหญ่เลยทีเดียวนะ ตัว Crash Bar SRC ก็ถือเป็นสินค้ามาตรฐานที่เรารู้สึก มั่นใจที่จะ ซื้อขายแล้วก็แนะนำลูกค้าของเราทุกคนดูจุดรอยเชื่อมครับ นี่ฮะ รอยเชื่อมนี่ถือเป็นงานมาตรฐานส่งออกนี่ฮะ เนียบเลยทีเดียวนะครับสีเป็นสีอบ powder coat อย่างดีนะระบบโรงงานมาตรฐานเขามีตัวประกับกันสไลด์มาให้ข้างละ1จุดนะครับถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหมซื้อเพิ่มได้จะติดตรงนี้เพิ่มจะติด แหมองศานี้ก็น่าจะได้อยู่เนาะ
ไม่ได้พี่โด
องศานี้ได้ไหมไม่ได้เหรอตรงนี้ไม่ได้ละโอเคถ้าติดตรงนี้เพิ่มหรือจะติดตรงนี้เพิ่มหรือจะติดตรงนี้เพิ่มก็ได้นะครับก็แล้วแต่สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้สิ่งสำคัญของตัวแคชบาร์
ไม่ได้ไม่ได้
SRC ตัวนี้นะครับในส่วนของตัว ชุดยึด ถ้าเพื่อนซื้อไปติดตั้งกันเองจะเห็นว่ามันมีรูอยู่ อีกรูหนึ่ง มันมีรูไหนรูไหนนี่นี่
ใช่ครับ
มันมีรูว่างให้อีกรูหนึ่งนะครับผมอันนี้เผื่อไว้ให้แล้วเผื่ออะไรเผื่อในการติดตัวกาดใต้ท้องนะครับ คันที่แล้วที่เราทำคลิปรีวิวกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาติดกาดใต้ท้องติดชุดแครชบาร์ของ SRC ครบเลยเนี่ยฮะมันก็จะรูเต็มแล้วก็ดูช่วยป้องกันตัวแข้งเครื่องได้อย่างดีเลยทีเดียวเพราะนั้นเขาทำรูมาให้แล้ว ชุดต่อมานะครับก็ถือเป็นสินค้าที่เราแนะนำแล้วก็เป็นสินค้ามาตรฐานเป็นชุดมาตรฐานอีกชุดหนึ่งก็คือชุดไฟ เนี่ยนะถ้าให้แนะนำเรื่องของการใช้งานและการเดินทางไกลนะครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับมาตรฐานก็คงไปไหนไม่ได้นอกจากเปียนะครับตัวเปียเนี่ยจะมาพร้อมปลั๊กมาพร้อมตัวสวิตช์นะครับแล้วก็ชุดสายชุดรีเลย์ให้มาครบเลยนะครับ ชุดเปียชุดนี้เป็นรุ่น LP 530นะครับ530อย่างที่บอกมันจะมี2สีสีขาวกับสีเหลืองนะครับผมสามารถถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาได้ นะครับนี่ฮะฝาครอบตัวนี้นะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ แต่เวลาเราติดตั้งนะเดี๋ยวเราจะทำการล็อก cable tie ให้ด้วยนะครับจริงๆแล้วมันหลุดยากมากมันหลุดยากมากถ้าไม่ใครถอดนะครับแต่เราจะใส่เพื่อที่จะให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับติดตั้งโดยใช้ clamp lock clamp lock ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียม CNC อย่างดีนี่ครับมันทำให้ไอตัว clamp ตัวนี้มันทำให้เวลาเราติดชุดไฟเนี่ยชุดไฟมันดูพรีเมียมแล้วมันก็ดูมาตรฐานนะครับมันจะดูเข้ากันไปหมดเลยนะครับตำแหน่งที่เราวางไว้สำหรับไฟชุดนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากลูกค้าต้องการใช้งานในการเดินทางไกลนะครับกรุงเทพลำปางแล้วก็ บางช่วงก็เดินทางตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเราต้องการให้ไฟเนี่ยนะครับมันเขาเรียกอะไรมันส่องคู่ไปกับตัวชุดไฟหน้านะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้จึงถือว่าเหมาะสม นะครับ ไล่เรียงมาในส่วนของจุด จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยเป็นคันที่กลับมาเติมนะเพื่อนนะเป็นคันที่กลับมาเติมแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆเราก็ทำคลิปไปรวมให้ไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เนี่ยเลือกใช้แหลกท้าย นะครับเป็นของ GIVI Italy ดูเนี้ยบๆแบบนี้เลยนะฮะมันจะดูเหมือนมือจับเลยนะมันดูเหมือนมือจับเดิมของ Honda เลยนะครับ ใช้แทนมือจับเดิมสำคัญคือตัว GIVI Italy เนี่ยเขาจะให้ชุดยางชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นยางนะนี่เป็นยางนะครับเขาจะให้ชุดยางชุดนี้ซึ่งมันไม่มีขายแยกนะ มันไม่มีขายแยกเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะซื้อ rack ข้าง rack ท้ายมือ2เป็นของ GIVI Italy CB 500X อย่าลืมถามหา ชิ้นนี้ นะครับจากคนที่ขายแล้วด้วยนะครับชิ้นยางชิ้นนี้ครับชิ้นยางชิ้นนี้มันจะเข้ารูปแล้วก็ปิดร่องตรงนี้ครบเลยทีเดียวอะแดปเตอร์เป็นของ GIVI Italy มาพร้อมกันเลยนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างนึงคือ rack ท้าย GIVI Italy เนี่ยเขาจะมีรูน็อตยึดตรงนี้2จุด ไอ้เจ้ารูน็อตยึดเนี่ยแหละครับ สามารถที่จะยึด rack ข้างของ GIVI Italy ที่เป็นตรงรุ่น CB 500X ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในความหมายคือถ้ากรณีที่มีความตั้งใจอยู่แล้วว่าจะ ติด rack ข้างติดกล่องข้างแล้วก็มองหา rack แล้วก็ชุดกล่องแบบมาตรฐานหน่อยและมีแบรนด์นะครับเราก็เชียร์เลยสำหรับ GIVI Italy นะครับอ่ะ ชุด rack เป็น GIVI Italy ตัวกล่องก็จึงต้องเป็น GIVI Italy นะครับตัวกล่องรหัสตัวนี้เป็นรหัส V47 นะครับ ตัว V47 นี่ฮะรหัสของเขาความจุของเขาคือ47 ลิตรนะ47 ลิตรเนี่ยจริงๆใส่หมวกได้2ใบนะครับติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อย เบาะพิงจะต้องเป็นตรงรุ่นนะครับเบาะพิงจะต้องเป็นตรงรุ่นอันนี้ของแท้ GIVI Italy ก็จะนุ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ติด เข้า shape เข้ารูปเขาเลย รุ่นนี้เป็นรุ่น GIVI Italy V47 ฝาอลูมิเนียมชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้เป็นฝาครอบนะ มันเป็นฝาครอบเอามาครอบอีกทีนึงแล้วก็ปิดครอบด้วยงานชุดนี้นะครับชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียมมันมีอีกรุ่นหนึ่งที่บริเวณนี้ครับเป็นสีดำๆมันคือพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะแพงกว่าตัวพลาสติกประมาณ 1,000 บาทนะครับจะเอาของพี่เจ ตัวกล่อง V47 เขาจะให้กุญแจมาตรฐานเป็นกุญแจซ้อร่องของ GIVI หนาๆแบบนี้เลย ให้มา2ดอกนะครับผม ไขกุญแจครับ ปุ๊บกดปุ่มบนสำหรับเปิดฝาปุ่มล่างสำหรับถอดกล่อง ปุ๊บเปิดฝาครับนี่อ่ะ ตัวนี้เป็นอีก option หนึ่งนะครับที่เป็น option ใหม่ล่าสุดสำหรับ GIVI Italy V47 V47 นี่นะครับมาแล้วเรียบร้อย นะครับ เป็นกระเป๋า Inner Travel Bag นะครับของ GIVI แท้ๆเลยนะครับตัวกระเป๋าเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่า43 ลิตรนะตัวกระเป๋า43 ลิตร นี่ครับ ดูส่วนทรงมันก็เหมือนกระเป๋าเดินทางนะนี่เหมือนกระเป๋าเดินทางนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของ เนี่ยมีช่องใส่ของกระจุกกระจิก นะครับมาพร้อม สายสะพายแล้วก็จะมี เป็นช่อง นะครับ เหมาะกับใครนะกระเป๋าใบนี้เหมาะกับ นักเดินทางที่เรียกว่าเวลาใช้ตัวกล่อง V47 นะแล้วไม่อยากที่จะเอาตัวกล่อง ถือขึ้นที่พักนะครับก็ปลดล็อกเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็หิ้วขึ้นที่พักได้เลยแบบนี้ shape มันพอดีเลยนะ มาพร้อมสายรัดกันกระแทกสำหรับตัวกล่องเขาแบบนี้ นะ shape เขาจะพอดีเลยอ่ะ ทีนี้เวลาเราถอดตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับสำหรับ V47 ใช้ปุ่มล่างครับ กดปุ่มฝ่ามือนะกดปุ่มปุ๊บยกขึ้นครับนิดเดียวเองยกขึ้นนิดเดียวแล้วถอยหลังแบบนี้ นี่ ถาดที่เลือกใช้นะครับสำหรับ V47 ชุดนี้แล้วก็ rack ท้ายของ GIVI ITALY ชุดนี้ถาดที่เลือกใช้ตัวนี้เป็นถาดรหัส M7 นะครับ M7 ระบบ Monokey นะครับจำไว้นะว่า Monokey GIVI Italy หรือ Kappa อิตาลีเนี่ยพอมันเป็น monokey แล้วมันจะแข็งแรงกว่า monoblock ที่เป็น Asia spec ตัวถาดเขาจะมีเดือย นะครับเดือยตัวผู้จะอยู่ที่ตัวถาดต่างกันระบบกับ Asia spec Asia spec ที่ตัวถาดจะเป็นเดือยตัวเมียนั่นเอง เวลาใส่นะครับก็ใส่กล่องเข้าไปปุ๊บ นะครับเรียบร้อยแล้วกดลงได้เลย ปุ๊บนี่ล็อกเลยเรียบร้อย ออกเดินทางได้ โอเคสนนราคา
แสงไฟพี่โดมา
อะอะไร
แสงไฟ
อะไรนะ
แสงไฟ
อะไรนะ
แสงไฟ
แสงไฟ อ๋อแสงไฟเดี๋ยวมีคลิปอ๋อโอเคน้องกล้องบอกนะครับว่าให้ทดสอบแสงไฟไหมแสงไฟจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามีคลิปเต็มให้นะเดี๋ยวผมจะแทรกไปให้คุณถ้าใครอยากดูก็ดูได้เอามาดูไหนๆพูดถึงแสงไฟมาดูนี่ก่อนก็ได้ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์สั่งเพิ่มพิเศษ นี่ครับของ PIAA เขาเลย ตัวนี้จะเป็นสวิตช์พรีเมียมนะครับของ PIAA เป็น option เสริมสั่งเพิ่มเติมได้นะครับผม แต่ของก็ไม่ได้เอาเข้ามาเยอะ เวลาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู ไฟ standby จะเป็นไฟสีแดงนะครับสำหรับสวิตช์พรีเมียม PIAA ตัวนี้นะครับไฟ standby สีแดงนะ กดปุ่มครับหลังจากสังเกตง่ายๆเลยถ้าเราขี่อยู่อ่ะไฟติดไม่ติดอ่ะก็คือไฟที่ใช้งานไฟ ชุดสปอตไลท์อยู่จะเป็นสีเขียวขึ้น นี่คือแสงของเขาครับ แสงจะเป็นแสงขาว นะ จะเป็นแสงโทนเดียวกับสีของแสงของสีรถนะครับ cut off แจ๋วนะครับแล้วก็ไอ้คำว่า PIAA ตรงนี้เพื่อนคำว่า PIAA มันมีความหมายนะเพราะว่ามันช่วยบังหลอดมันช่วยบังไส้นะครับเพื่อไม่ให้เขาเรียกอะไร ไม่ให้แสงมันเข้าไปเต็มๆกับเพื่อนร่วมทางที่ขับรถขับขี่ผ่านมานี่ เดี๋ยวผมลองถอดให้ดู นะครับความแตกต่าง นะครับมีฝาครอบกับไม่มีฝาครอบนี่แตกต่างเลยใส่ได้ แต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราใส่ cable tie ล็อกตัวฝาครอบให้ สวิตช์นี้ดูหรูดีนะครับเป็นสวิตช์แบบแปะนะแปะโดยไม่ต้องเจาะชุดส่งชุดสีอะไรเลยสั่งเพิ่มได้ ปึ๊บนี่ปิดเรียบร้อย โอเคเอามีการหม้อน้ำด้วยเดี๋ยวใส่กันละ การหม้อน้ำเคยเห็นกันแล้วล่ะเดี๋ยวใส่ราคาเอามาดูก่อนได้ก็ได้ ไหนๆก็ได้ไหนเดี๋ยวเขาจะถามอีกนี่นะครับการหม้อน้ำของ SRC SRC ที่ผมชอบเนี่ยการหม้อน้ำมันจะมีคลีบ มันมีคลีบมันทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นอีก2เบอร์3เบอร์เลยทีเดียว โอเค นะครับสนนราคาทั้งเซ็ตเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วทั้งหมดเลยเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับดูคลิปนี้แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ผมใส่ราคาทุกชิ้นไว้ให้เลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ